เกษตรเหมือนกับทุกท่านนะครับผมเป็นนักศึกษาเกษตร ของวิทยาลัยเกษตรและประมงก็ยังคงต้องทำภารกิจในเรื่องของผลประโยชน์ที่ได้มาอย่างไร สมมติยกตัวอย่างนะครับว่า CP หรือเบทาโกรมาร่วมลงทุนทำฟาร์มในวิทยาลัยเกษตร ซึ่งฟาร์มเนี่ยลงทุนเนี่ยผมว่าเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านที่จะมาร่วมลงทุน ครูจะต้องมีความเชี่ยวชาญ จะต้องมีประสบการณ์ จะต้องมีความเก่งในเรื่องของการประกอบการในเชิงธุรกิจ จึงจะสามารถถ่ายทอดไปยังเด็กได้ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าพวกเราที่เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของศูนย์บ่มเพาะเนี่ยได้เข้ามา เพิ่มเติมในเรื่องขององค์ความรู้นะครับ เพื่อที่จะได้ ลงไปสอนลูกศิษย์ของเรานะครับ สามารถที่จะสร้างคุณภาพ เรียนได้ อันนี้ในส่วนของเด็กปัจจัยที่หนึ่งปัจจัยที่สองก็คือในส่วนของครู ครูจะต้องมีการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพของตัวเองให้ได้นะครับ ต้องทำให้ได้เหมือนอย่างอาจารย์หมอที่มีความเก่ง ครูเราก็ต้องเก่งในเรื่องนั้นๆ ท่านขอให้เก่งเรื่องเดียวครับ อย่าไปเก่งเหมือนเป็ดนะฮะ หมายถึงว่าถ้าเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเนี่ยพยายาม สร้างความเชี่ยวชาญของตัวเองในเรื่องนั้นให้ได้นะครับ พยายามให้เก่งเรื่องที่เรามีความเชี่ยวชาญให้ได้ แล้วความเชี่ยวชาญอันนี้มันจะสร้าง คุณค่าให้เราในอนาคตข้างหน้า ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในอนาคต ที่จะมีการต่ออายุ ของผู้เกษียณอายุราชการเป็น 63 ปี จะเน้นในสายวิชาการไม่ใช่สายบริหาร สายวิชาการจะดูที่ความเชี่ยวชาญนะครับของตัวของครูนะครับ พวกเรามาดำเนินการพัฒนาตนเองวันนี้ก็ขอให้พวกเราได้ใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ที่ท่านวิทยากรจะ ถ่ายทอดให้กับเราเนี่ยไปพัฒนาตนเองนะครับ แต่ เท่าที่ทราบมาก็คือว่าวันนี้ไม่ได้มาอบรมแค่เพียงนั่งฟัง แต่ว่าเราอบรมในเชิงปฏิบัติการ เราจะได้ร่วมลงมือปฏิบัติร่วมคิดนะครับ ร่วมที่จะซักถามเอาประสบการณ์ ปัญหาอุปสรรคที่เราเจอในอดีตเนี่ยเอามาสอบถามท่านวิทยากรว่าถ้าเป็นเช่นนี้เราจะดำเนินการอย่างไร เราจะพัฒนางานของเราอย่างไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับ ก็ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการเจ้าของโครงการเจ้าของสถานที่นะครับ แล้วก็ท่านผู้เข้ารับการ พัฒนาทุกท่านนะครับ ตลอดรวมถึงท่านวิทยากรนะครับที่ ร่วมกันทำให้โครงการนี้เกิดขึ้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การดำเนินการ บรรลุตามวัตถุประสงค์แล้ว จะส่งผลถึงลูกศิษย์ของเราที่รออยู่ที่สถานศึกษาได้มีองค์ความรู้ในเรื่องของการ พัฒนาการเป็นผู้ประกอบการใหม่ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะนะครับได้อย่างแท้จริงนะครับ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตที่จะเปิดโครงการพัฒนาทักษะครูผู้สอนเพื่อเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้แก่ผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ณ บัดนี้สวัสดีครับ
เพื่อนเราหนึ่งคำนะครับ ถ้างั้นเชิญได้เลย2 นาทีโอเคเชิญครับ